เจ้าของร้านอาหารโดยตรงนะครับนี่
เราบอกของเรา
หลังจากรวยแล้วก็เลยมาบวชนะครับเนี่ย
งานสำคัญของบ้านเมือง
ดูจากการ หั่นหอมก็ได้นะครับปั๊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 บเลยนะครับนี่
ประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาทีเตรียม
เฮ็ดเมนูหยังนี่แม่
มาด้วยแล้วก็พร้อมกันที่อาสงฆ์
ลาบปลา ลาบตอนเพลหรือตอนเช้านี่
จึงเรียกพิธีทั้งหมดนะครับเว้นเฉพาะที่จำเป็น
ตอนเช้า ลาบปลาตองนะครับ อันนั้นต้มปลาบ่นั่น
ก็จะเข้าวัดไทย
อันต้มอันนั้น
ไป สงฆ์ไทยก็
นะ
งานที่เก้าอี้รับรองด้านหน้าอาสงฆ์ ร่วมกับพระคุณนะครับ
นะครับ กระดูกนั้นไว้ต้มนะครับแต่ว่าเนื้อไว้ลาบนะครับนี่ แม่ชีให้รายละเอียดนะครับ
จะได้เป็น
โอ้ยนะครับ
สวยงาม
บางอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดทุกอย่างนะครับขอโทษขออภัยนะครับ รู้แต่อยู่บนจานนะครับ
เป็นของ
<laughs> ถ้าไม่อร่อยก็ติบ้างเล็กน้อยในใจนะครับ
ท่าน
<laughs> ติดังไม่ได้เพราะทำไม่เป็นนะครับ เลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับเณรนี่สามรูปนะครับสามเณรน้อยสามรูปนะครับ
รับผิดชอบ
ส่วนพระนี่ร้อยต้นๆนะครับแม่ขาวแม่ชี ทั้งญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเกือบสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับ เด้อที่วัดบ้านเขาบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เรียบร้อย
อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับนี่ แผนกหุงข้าวนะครับไม่รู้เสร็จไปแล้วหรือยังนะครับวันนี้นะครับนี่
ศาสนา
ปกติตมาจะเช้านะครับ
เป็นทาน
แต่บางวันก็ไม่ปกตินะครับนี่
รับปัจโยในอดีตชาติ
<laughs>
เป็นคนยากจนเป็นบริวารท่านเศรษฐี
นี่นะครับนี่ แต่ละท่านแต่ละคนนะครับ
เศรษฐี
อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับของแม่ขาวแม่ชีนะครับญาติโยมนะครับมาช่วยงานเตรียมภัตตาหารนะครับ แต่บางคนก็อายุมากนะครับบางคนก็อายุไม่มากแต่ว่าสุขภาพไม่ดีนะครับ ทำงานไม่ได้นะครับนี่ แต่ส่วนมากอยู่ด้วยกันก็ปาเข้าไปเลขหกกว่าขึ้นไปหมดแล้วนะครับ
ของท่าน
เด้อนะครับ
ก็ถามภรรยา
ยังรับสมัครอยู่นะครับอายุเกินร้อยปีไปไม่รับนะครับ
แล้ว
<laughs> พอได้ยินว่าร้อยปีนี่ไม่ชี
เจ้าว่าแล้ว
มืออ่อนเลยนะครับร้อยปีไม่รับนะครับลงมาก็ยัง
ดังของพระคุณเจ้า
ตามเหตุตามปัจจัยนะครับนี่
เอาบาตรพระปัจเจกพระพุทธเจ้าแล้วรีบวิ่งไป
อันหน้ามองกล้องให้หน่อยเด้อ
อาหารจนเตรียม
กำลังเห็นอย่างเลยเนี่ย
ก็น้อมถวาย
จัดผักนะครับนี่ ผักปลอดสารนะครับ
นั้นที่วิ่งไปด้วย เรี่ยวแรงกำลัง
ครูบาอาจารย์ก็ช่วยงานทางโน้นนะครับจัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะครับ
มาบาตร
วันนี้เป็นวันพระวันธรรมัสวนะนะครับ และวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระราชินีนะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีในอุโบสถการประเรียนโน้นนะครับ